สวัสดีค่ะ มีใครเคยเจอหมูที่มีผิวหนังลักษณะแบบนี้ไหมคะ โรคที่เห็นกันไปต้นคลิปนะคะโรคไฟลามทุ่งค่ะ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งสาเหตุนะคะ เกิดจากการกินอาหารที่มีเชื้อแบคทีเรียที่เป็นตัวก่อโรคปะปนอยู่ค่ะ หรือติดเชื้อทางผิวหนังที่มีรอยแผลหรือรอยถลอกโดยมีแมลงวันเป็นพาหะนะคะ ลักษณะอาการของโรคไฟลามทุ่งในสุกรนะคะ การติดเชื้อแบบเฉียบพลันนะคะ บริเวณผิวหนังนะคะจะมีลักษณะสีแดงสด โดยเฉพาะบริเวณปลายหู ปลายจมูก และบริเวณตอนล่างของช่องท้องและหน้าอกค่ะ ในสุกรป่วยนะคะจะมีอาการซึมไข้สูงเบื่ออาหารและไม่กินอาหารค่ะ ต่อมานะคะจะมีอาการท้องร่วง และถ้าหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันทีนะคะ ผิวหนังของสุกรจะมีการเปลี่ยนจากสีแดงสดเป็นสีแดงแกมน้ำเงินค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงระบบการไหลเวียนเลือดในร่างกายสุกรมีปัญหา หรือที่เรียกว่ามีการติดเชื้อในกระแสเลือด โดยสุกรจะตายหลังจากแสดงอาการป่วยภายใน 2-3 วันค่ะ การติดเชื้อแบบรุนแรง โดยส่วนใหญ่นะคะเมื่อสุกรมีการติดเชื้อแบบรุนแรง สามารถสังเกตได้ชัดที่บริเวณผิวหนัง ซึ่งจะมีลักษณะนูนคล้ายกับการเป็นลมพิษ โดยขนาดแผลนะคะจะมีความกว้างอยู่ที่ 2.5 ถึง 5 เซนติเมตรค่ะ สามารถกระจายได้ทั่วทั้งตัวนะคะ มักเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าท้อง โคนขาทั้งด้านในและด้านนอก บริเวณใบหู บริเวณลำคอ และบริเวณหลังค่ะ นอกจากนี้นะคะ หลังจากที่สุกรแสดงอาการป่วยได้ 2-4 วัน จะเริ่มมีอาการไข้สูง เบื่ออาหาร ท้องร่วง และอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ในเวลาต่อมาค่ะ การติดเชื้อแบบเรื้อรังนะคะ มักจะเกิดกับสุกรที่หายจากโรคแล้ว แต่ยังคงมีเชื้อที่เป็นตัวก่อโรคอยู่ในร่างกาย โดยผิวหนังนะคะที่มีการติดเชื้อจะเริ่มตกสะเก็ด หลังจากนั้นนะคะ เชื้อก่อโรคจะเข้าไปอาศัยอยู่บริเวณข้อต่างๆตามร่างกาย อย่างเช่นข้อเท้า ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบภายในระยะเวลา 2-3 สัปดาห์ ข้อเท้าจะเริ่มมีลักษณะบวมและแข็ง ซึ่งส่งผลให้สุกรที่มีการติดเชื้อแบบเรื้อรัง จะมีอาการเดินกระเพก และจะเป็นตัวพาหะทำให้สุกรตัวอื่นมีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นค่ะ การรักษาและการควบคุมโรคไฟลามทุ่งในสุกรนะคะ เมื่อมีการติดเชื้อแล้วนะคะ ควรจะใช้ยาปฏิชีวนะที่สามารถออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อได้ทั้งแบคทีเรียแกรมบวกและแกรมลบ ตัวอย่างของยาที่สามารถใช้ได้นะคะ ได้แก่กลุ่มเตตราไซคลีนกลุ่มอะม็อกซิลิน กลุ่มเพนิซิลิน และกลุ่มลินโคไมซินค่ะ โดยสุกรที่มีอาการป่วยนะคะควรได้รับการฉีดยารักษาทันที ส่วนสุกรในฝูงนะคะที่ยังไม่มีการแสดงอาการการติดเชื้อ ควรได้รับยาปฏิชีวนะผสมในอาหารหรือในน้ำเพื่อป้องกันและควบคุมการติดโรค โดยให้ติดต่อกันอย่างน้อย 5 วันค่ะ การควบคุมและการป้องกันโรคนะคะ การป้องกันโรคที่ดีที่สุดนะคะ ควรมีการจัดการด้านสุขาภิบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในบริเวณพื้นที่ที่มีการระบาด หรือในบริเวณที่มีการประกาศว่าเป็นโรคประจำถิ่น ควรมีการกำจัดแมลงที่เป็นพาหะของโรค ดูแลความสะอาด และในกรณีที่มีการนำสุกรจากแหล่งอื่นเข้ามาในฟาร์ม ควรมีการกักโรคอย่างน้อย 1 เดือนก่อนนำมาใช้งาน และควรวางแผนการใช้ยาฆ่าเชื้อเพื่อทำความสะอาดฟาร์มเป็นประจำค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับโรคไฟลามทุ่งในสุกร หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ